ครับสวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับ จุดที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือแก่งช้างหมอบ แก่งช้างหมอบ ตั้งอยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในเขตเทศบาลเทพวงศาครับ ครับสำหรับท่านที่จะเดินทาง มาชมแก่งช้างหมอบก็ ขอเรียนเชิญครับ ใน ช่วงนี้ก็ ยังมี น้ำที่พอจะมีแก่งมีอะไรให้ท่านชมมากมายอยู่ครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ยังเป็น ช่วงที่น้ำยังไม่มากเท่าไหร่ครับ ครับบรรยากาศตอนเย็นครับ แก่งช้างหมอบ บริเวณฝั่งก็เป็นเขื่อน กั้นตลิ่งพังครับ เพิ่ง ทำเสร็จ ไปไม่ ปีกว่านี่แหละครับ แก่งช้างหมอบ ตอนเย็นๆ วิวสวยงามมากครับ